ฮัลโหลห่างหายกันไปนานมากกับการทำคลิปและวันนี้ก็เค ก็กลับมาแล้ว เย้ เฮ้ย จะบอกว่าที่หายไปเนี่ยไม่ได้อะไรไม่ได้แบบว่าไม่ว่างหรืออะไรนะจ๊ะ คือขี้เกียจเนี่ยแหละพูดตรงๆเลย แล้วก็วันนี้มาเล่น Roblox นะ แบบคือเบื่อ Avatar World แล้ว เหมือนเขามีอัปเดตป่ะ Avatar World แต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปดูเลยดังนั้นเรามาเล่น Roblox กัน ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าแมป NCT หรือตายใช่ปะเหมือนชื่อแมปเนาะก็คือแบบเนี้ยมันจะให้เราเนี่ยเป็นอาชญากรนั่นเอง ถ้าเราสุ่มได้เป็นอาชญากรก็คือเราจะต้องทำตัวให้เนียนที่สุด ต้องทำตัวเป็นแบบเหมือนคนปกติ เราต้องทำตัวให้เนียนนะแบบนี้เห็นไหมเรากำลังเดินอยู่แล้วนายอำเภอเนี่ยจะต้องจับผู้ร้ายอย่างเรา คือเป็นอาชญากรในเมืองที่แบบเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในเมืองนั่นเอง ก็ตอนนี้เราได้รับบทเป็นอาชญากรนั่นเองคือต้องเดินไปเดินมานะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น NCT เนี่ยเขาจะสามารถทำภารกิจต่างๆได้เห็นไหม เห็นป่ะว่าเขากำลังทุบทุบอะไรอยู่ แต่ว่าเราไม่สามารถทำได้นะ เราก็แค่แอปเดินนะ แอปเป็นแบบวิคนปกติกัน เออ ก็ตอนนี้นะทุกคนแบบเรามีความรู้สึกว่า เอออยากแบบทำคลิปแนวอื่นแม้แบบนอกจากแนวเล่นเกมอะไรแบบเนี้ยแนวแบบชีวิตประจำวันกินข้าวออกกำลังกายนู่นนี่ไปท่องไปเที่ยวดีป้าแต่ว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าทำคลิปแบบนั้นไม่เก่งคือคลิปจะยาวน่าเบื่ออ้าวตอนนี้คือนายอำเภอเนี่ยกำลังมองหาเราอยู่ เพราะฉะนั้น เราต้องทำตัวให้ดีตอนนี้เราชนะแล้วเย้ตอนนี้คืออาชญากรนั้นเป็นผู้ชนะ เพราะว่าวิ่งเร็วเห็นไหม ถ้าวิ่งเร็วอ่ะ แปลว่าอาชญากรชนะแล้ว เออ อะไรนะเมื่อกี้พูดตรงไหนคือแบบพูดถึงการทำคลิปใช่ปะเออเป็นคนทำคลิปไม่เก่งไง คือไม่ชอบเล่นเกม ก็เออชอบอยู่ แต่ก็ไม่ได้แบบติดเกมงอมแงมขนาดนั้น ก็แบบว่าสรรหาเกมไม่เก่งไง อาจจะแบบชอบเล่นเกมเดิมๆทั้งนั้นเลย อย่างเกมนี้ก็แบบ เออ ก็เคยเล่นแล้ว แต่อยากลองหาเกมใหม่ๆนะคะ ใครมีแบบแนะนำก็แนะนำได้เพราะแบบรู้สึกว่าโอเค เบื่อเหงามากคือไม่มีอะไรทำเลยอะนี่เวลาหมดแล้วเดี๋ยวไปเล่นเกมกันเฮ้ย เราได้รับบทเป็นนายอำเภอซึ่งเราจะต้องจับอาชญากรในนี้ไหนไหนใครน่าสงสัยเราหาดูสิแต่ว่าถ้าสมมติเรายิง ทุกคนเห็นแถบหัวใจ3ดวงข้างล่างปะคืออันนี้แหละถ้าเกิดว่าเรายิงผู้บริสุทธิ์ที่ไม่ใช่อาชญากรคือหัวใจเราจะหายไปเลยทันที1ดวง คือแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายิงอาชญากรได้ถูกต้อง เห็นไหม มันลดไปแล้วเพราะว่าเรายิงผู้บริสุทธิ์ แต่ถ้าเรายิงได้ถูกต้องนั้นก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหัวใจก็จะไม่เพิ่มแล้วก็ไม่ลดด้วย เฮ้ยแต่ทำไมคนนี้ยืนนิ่งจัง มาดูมารอดูก่อนเดี๋ยว อ้าว เฮ้ย เขาเป็นอาชญากร แต่ยิงไม่ทันเขาออกไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร เสียดายมากเขาออกไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราหาอาชญากรคนอื่นดีกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> คือดูคนไม่ออกเลย เมื่อกี้เพื่อนเหลือหัวใจเพียงหนึ่งดวงเท่านั้น มาดูกันว่าตานี้นายอำเภอจะชนะ หรืออาชญากรจะชนะนั่นเอง อุ๊ยอุ๊ยคนนี้ดูน่าสงสัยไหม ดูน่าสงสัยไหมนั่น ยิงปึ้ง นี่ฆ่าอาชญากรได้สำเร็จแล้ว หัวใจเราก็จะไม่เพิ่มไม่ลด เพราะเราถูกต้อง เป็นไง อย่างตึงอ่ะ เอาละตอนนี้ และข้านั้นก็กำลังดูว่ามีใครทำอะไรผิดปกติหรือไม่ ข้าสงสัยคนผู้หนึ่ง ใช่หรือเปล่า ใช่หรือไม่ หรือไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่เอ๊ะ ใช่หรือเปล่านะ เฮ้ย ทำไมดูแปลกแปลก ดูเดินแปลกแปลกไหม เอ๊ะ NCP NPC เขาเดินแบบเมื่อกี้หรือ ข้าสงสัยเจ้ามาก เดี๋ยวเราดูวี่แววไปเรื่อยๆ ว่าเขานั้นจะใช่หรือไม่ใช่ เขาน่าจะใช่นะ เอ้ย ไม่น่าใช่สิ หรือว่าใช่อ่ะ แต่ว่า NCP คือจะทำแบบนี้ได้นะ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ต้องลองยิงดูก่อนไหม ลองยิงดู ปึ้ง อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ my god ตอนนี้เราเหลือหัวใจเพียงแค่หนึ่งดวงเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้าห้ามเดาผิดเด็ดขาด ข้าจะเดาซีซัวมั่ว อะไรไม่ได้ เลย เฮ้ย <laughs> ลุ้นมาก ตอนนี้นั้นข้าเจอผู้ต้องสงสัยอีกแล้ว แล้วทำไมข้าถึงสงสัยทุกคนแบบนี้ ข้าสงสัยทุกคนมากแบบสงสัยทุกคนเลยจริงๆ เอ๊ะ ทำไมนายคนนี้นั้นดูน่าสงสัยอีกแล้ว เออโอ้ย ข้าสงสัยเกินไปใช่ไหม ก็สงสัยทุกคนเกินอ่ะ เฮ้ย ทุกคนแล้วคืออันนี้เราชนะหรือเราแพ้ อันนี้ไม่รู้อะแต่ว่ามันขึ้นว่า ชนะเงินรางวัลในอำเภอไตหมดฮะ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อะ <laughs> นายอำเภอคือเราเป็นนายอำเภอปะแล้วเราตายก็แปลว่าเราแพ้ดิ เออ น่าจะ feel นั้นไม่เดี๋ยวเราจะมาเลือกด่านกันดีกว่า เพิ่งเห็นว่าเขามีด่านตรงนี้ให้เลือกด้วยนะ เอาเป็นห้างสรรพสินค้าไหมอยากเล่นนะมันดูแบบ ว้าว น่าเล่นจังเลย เอ้ย และเรานั้นก็ได้เป็นนายอำเภออีกแล้ว ป้องกันตัว เออ ปึ้ง คือเราต้องจับผู้ร้ายอีกแล้วนะ เออ ไหนใครจะเป็นอาชญากร เอ๊ะ คนนี้น่าสงสัยปะ เฮ้ย คือเปิดมามาดูอะไรแบบนี้เลย ยิงมันเลยไหม นั่นนั่นน่ะ มันวิ่ง มันวิ่ง มันวิ่งได้ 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 มันอันนี้แน่นอนเลย ปึ้งไหมอ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ คนนี้แหละหรือเปล่า ไม่ใช่ คนไหนอ่ะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันทำแบบนี้กับเราเลยเหรอ ได้ คนไหนอ่ะ ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ กลัว นี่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  รู้สึกกลัว <laughs> กลัวอาชญากรซะแล้ว ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนแล้ว เฮ้ย ใช่ไหม เฮ้ย หรือคนนี้ <laughs> คือคนเสื้อดำคือแบบน่าสงสัยไปหมด ไม่รู้เขาเป็น NCP หรือว่า เฮ้ย อ๋อ เราเผลอฆ่าผู้บริสุทธิ์ไป ตอนนี้ นั้น เฮ้ย ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่เรา แล้วเราคือใคร ไม่ใช่ เอ้ย เอ๊ะ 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 ไหวตัวทันนั่นไง นั่นไง เฮ้ย แล้วเราคือโดนใคร แล้วโดนอาชญากรด้วยไง เออ แต่ว่าไอตัวดำอะยังไม่โดน ไอตัวดำอะยังไม่โดน เอ้า แล้วไอสีแดงๆคืออะไรอะ ใช่ไหมทุกคนมันคืออะไรไอสีแดงๆอะ คือเราแบบสามารถยิงมันได้ปะ อ๋อ คือสีแดงๆคือแบบ เหมือนแบบ คือมันเป็นไอเนี้ยอาชญากรนี่ไง ไอตัวดำอะ คือเราต้องหาวิธีกำจัดมันนะ ไอดำ เฮ้ย ไปไหนตัวดำอะ คนนี้ด้วยปะ แต่คนนี้ยังไม่เอาดีกว่า ขอคนนี้ก่อน เออ นี่คนนี้ไปละ สำเร็จแล้ว นั่นนั่นนั่นเราเห็นคนนั้นอยู่ เราต้องทำยังไงอ่ะ เขาไปอยู่ไหนอ่ะ เราจะยิงเขายังไงเหรอ เราต้องวิ่งไปยิงเขาไหมอะ ปึ้งเลยไหม ปึ้ง โอเค เหลือใครอีก ใครอีก คนตัวดำนี่น่าจะไม่ใช่แล้ว เพราะเรากำจัดเขาไปแล้ว อาชญากรที่เป็นคนตัวดำ ต้องหาใครอีกเอ่ย น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า เย้ นายอำเภอชนะ เออ win แล้ว นี่ไงคือเลยว่าเราเนี่ยเป็นผู้ชนะ เออ เอาล่ะทุกคนคือแบบวันนี้สนุกไหมเอ่ย แบบมาเล่นเกม Roblox คือไม่มีอะไรมากนะ มาพูดคงพูดคุยกันได้ หายไปอย่างเนิ่นนานมากเลยเนาะ โอเค ก็วันนี้ก็แค่นี้แหละ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย